สวัสดีค่ะ เมโลดี้มาแล้ววันนี้มีข่าวใหญ่สะเทือนวงการหุ้นมาฝาก ตลาดหลักทรัพย์เตรียมเพิกถอนหุ้น 3 บริษัท นก โปร STHAI หุ้นนก หยุดซื้อขายตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม 2564 ราคา 1 บาท 4 สตางค์ หุ้นโปรหยุดซื้อขายตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม 2558 ราคา 36 สตางค์ หุ้น STHAI หยุดซื้อขายตั้งแต่วันที่ 4 กันยายน 2561 ราคา 1 สตางค์ ข่าวร้ายส่งท้ายปีเก่า นักลงทุนรายย่อยกว่าหมื่นชีวิตต้องเสียใจ เงินลงทุนอาจกลายเป็นศูนย์ขาดทุนย่อยยับ การเข้าตลาดหุ้นกับการถูกเพิกถอนมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ บริษัทใหม่ๆ มักได้รับความสนใจจากนักลงทุน แต่จุดจบอาจไม่สวยอย่างที่คิด ไม่มีใครรู้ชะตากรรมของหุ้นใหม่ๆเลยเนอะ ทำยังไงให้กลต.คัดกรองบริษัทที่ดีได้ อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนก โปร STHAI อีกเลย ติดตามข่าวสารหุ้นเด็ดๆกับเมโลดี้ได้ใหม่นะ